สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่การวิเคราะห์กราฟนะครับผมอันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์กราฟทองคำนะครับประจำวันศุกร์ที่ สิบสอง นะครับก็วันสุดท้ายของการทำกำไรในสัปดาห์นี้นะครับแล้วก็เข้าสู่กลางเดือนแล้วเนาะเมื่อวานก็อิ่มหนำสำราญกันนะครับเรียกว่าอิ่มหมีพีมันกันเนาะนะครับผมอ่ะโอเค เดี๋ยวพี่หมีทวนเพลงเมื่อวานให้นิดนึงนะครับพอดีมี inbox เข้ามาถามเยอะว่าทำไมเมื่อวานโซนบริเวณตรงนี้นะครับ โซนบริเวณตรงนี้นะครับพี่หมีให้เป็นจุด sell ไปเมื่อคืนนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามามองกันก่อนเนาะนะครับแรกแต่ play แรกที่เราเล่นกันเมื่อวานนะครับเดี๋ยวถ้าช่วงไหนมีเวลาพี่หมีจะพยายามทวน play ให้เนาะนะครับว่าแต่ละ play ที่เราให้เนี่ยเราเข้าด้วยเหตุผลอะไรนะครับเราจะได้เก็บเกี่ยวความรู้เอาไว้ด้วยนะครับนะครับเริ่มจากแท่งนี้ครับที่เราที่พี่หมีเล่น sell ลงมานะครับหลังจากการที่เขาจบเป็น pin sell ลงมานะครับแท่งนี้เนาะนะครับและลงมาติดเส้น อี เอ็ม เอ บริเวณโซนนี้กับบริเวณ high เดิมและพี่หมีว่าถ้าไม่ผ่านพี่หมีเก็บแล้วนะครับนะครับอันนี้คือโซนแรกสาเหตุทำไมเก็บถ้าเรามองตรงนี้ครับโซนบริเวณตรงนี้เป็นในส่วนของตัว demand zone เอช สี่ เมื่อวานนะครับเป็นในส่วนของตัว demand zone เอช สี่ เนาะนะครับพี่หมีบอกว่าอ่ะถ้าไม่ผ่านเราเก็บก่อนละกันนะครับประกอบกับเมื่อวานนะครับ time frame day นะครับจบเป็น spinning top นะครับเป็น spinning top เนาะนะครับกราฟ spinning top เลยครับลักษณะของเขาคือเป็นลักษณะของการเบรกแรง buy ไม่ได้บอกว่าจะเป็นลักษณะของการกลับตัวนะครับลองไปย้อนดูวิดีโอที่พี่หมีบอกเมื่อวานนะครับว่าเรามองแค่ว่าเขาเป็นการเบรกแรง buy มีโอกาสลงมาพักตัวหรือมีโอกาสที่จะใช้สร้างกรอบ sideway ในบริเวณโซนใหม่ที่เกิดขึ้นนะครับอ่ะพอเสร็จพี่หมีบอกว่า สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น นะครับมีข่าวในส่วนของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางอังกฤษเนาะนะครับของ จี บี พี นะครับเมื่อวานก็กลับขึ้นมานะครับกราฟเกิด Panic Buy กลับขึ้นมาครับจบด้วย เอช สี่ เป็น พี เอ Buy นะครับจบด้วย เอช สี่ เป็น พี เอ Buy นะครับพอดีนักเรียนในห้องส่งอ่าตัวเลขดอกเบี้ยมาให้นะครับปรากฏว่าปรับเท่าคาดการณ์ถ้าพี่หมีจำไม่ผิด ห้าจุดสอง เนาะคาดการณ์ ห้าจุดสอง ประกาศออกมา ห้าจุดสอง ของเก่า ห้าจุดศูนย์ นะครับแต่ปรากฏว่าพอพี่หมีไปดูคู่ เจ บี พี นะครับ ปรากฏว่า เจ บี พี ลง นะครับอ่ะมันก็เลยแปลกๆละนั่นแสดงว่ามันต้องมีนัยยะอะไรสำคัญละนะครับประกอบกับพอมันขึ้นมาเสร็จนะครับจุดที่ sell จุดแรกที่พี่หมี sell พี่หมี sell จากเซตนี้ลงมาครับ จากที่เขาจบเป็น pin buy อ่า pin sell ผิดสีใต้ต้าน นะครับเข้าจาก pin sell ผิดสีใต้ต้านพี่หมีมาเก็บโซนบริเวณตรงนี้ครับ นะครับพี่หมีเข้าจาก time frame เอ็ม สามสิบ ถูกไหมครับจุด ที พี ที่พี่หมีมองคือ ที พี ของ เอ็ม สามสิบ คือโซนบริเวณนี้ครับอันนี้คือจุดที่พี่หมีเก็บและพี่หมีก็รีบส่งสัญญาณเตือนเข้าไปว่าคน sell พิจารณานะครับ กราฟมันจบมีแรง buy นะนะครับ กราฟมันจบมีแรง buy นะครับอ่าปรากฏว่าสิ่งที่เขาย้อนลงไปครับ เขาย้อนลงไปทดสอบ อี เอ็ม เอ เอช หนึ่ง และเขาก็พุ่งกลับขึ้นมานะครับ ก่อนที่จะจบมาเป็นในลักษณะของตัว P pin buy ใต้ต้าน อ้าว พี่หมี pin buy ใต้ต้านแล้วพี่หมีทำไมให้ buy วะนะครับอ่าในลักษณะของตัว pin buy ใต้ต้านตัวนี้นะครับ ปกติแล้วนะครับ กราฟนะครับที่จบเป็นในลักษณะของตัว พี เอ buy ใต้ต้านหรือ พี เอ sell บนแนวรับนะครับ กราฟมีโอกาสกลับลงไปทดสอบรับทดสอบต้านนะครับพอเรามามองในส่วนของตัว time frame เล็กลงนะครับ time frame เอ็ม ห้า นะครับเมื่อวานเนาะหากราฟเมื่อวานก่อนนะครับอ่ะพี่หมีให้จุด sell บริเวณตรงนี้ครับอ่ะพี่หมีขีดให้ตรงนี้นะครับ พี่หมีมาให้สัญญาณตอนชุดนี้ช่วงนี้นะครับ พี่หมีบอกว่าอ่ะลองดูนะครับอ่าจุด ที พี มองโซนบริเวณตรงนี้กับมองโซนบริเวณตรงนี้ เพราะสัญญาณที่เกิดมันเกิดใน เอ็ม ห้า นะครับ มันเกิดใน เอ็ม ห้า เราเล่นสวนกับแรง buy ที่เกิดขึ้น แต่ถามว่าทำไมยังถึงให้สัญญาณในการ sell โอเคครับ ประเด็นแรกเลยมันจบ double pin นะครับกราฟเริ่มสร้างเกิดการ sideway ละนะครับ แท่งนี้นะครับเป็นการยืนยัน break พี เอ sell ลงมานะครับ และในส่วนของตัว อาร์ เอส ไอ นะครับ ตัดโซนเป็นโซนขา sell ลงมานะครับ แต่ first impression แรกพี่หมีไม่ได้มองว่ามันจะลงมาลึกขนาดนี้อ่าจริงๆนะครับ เพราะมีหมีขีด ที วี ให้กันตรงนี้เองนะครับ แต่นักเรียนในห้องหลายๆคนก็ถือลงมาเก็บจนถึง demand เอช สี่ ได้นะครับ อันนี้คือ play เมื่อวานที่ให้มองครับ เพราะอย่างที่พี่หมีบอกครับว่า spinning เขาเป็นการเบรกแรงเขามีการเหวี่ยงทดสอบรับทดสอบต้านนะครับ และพี่หมีเตือนรอบสุดท้ายคือระวังนะครับเฟดจะออกมาพูดนะครับ ปรากฏว่าเฟดออกมาสนับสนุนในทิศทางการขึ้นดอกเบี้ยต่อครับ เดี๋ยวพี่หมีอธิบายให้ฟังนะครับว่าคนที่ออกมาพูดนั้นนะครับที่เป็นเขาเรียกเขาเป็นธนาคารสาขาไหนนะอ่าอินเดียนาโปลีแล้วพี่หมีจำไม่ผิด เดี๋ยวพี่หมีอ่าเล่าให้ฟังตอนข่าวเนาะตอนวิเคราะห์ข่าวเดี๋ยวพี่หมีเล่าให้ฟังนะครับ อันนี้ก็เป็น play ของเมื่อวานนะครับพอเมื่อวานเสร็จจบติดครับ พี่หมีให้สัญญาณกลับไปตอนสุดท้ายก่อนจะกลับบ้านเมื่อวานว่าติด demand เอช สี่ นะครับอ่าสุดท้ายครับเขาก็ sideway กราฟก็ไม่ไปไหนครับ จบ play เมื่อคืนนะครับ เรียกได้ว่าหลายคนอิ่มหนำสำราญกับกำไรที่เกิดขึ้นเนาะนะครับ อิ่มหนำสำราญกับกำไรที่เกิดขึ้น ดีใจกับทุกคนด้วยครับ ที่ทุกคนสามารถทำกำไรได้ด้วยความรู้และความสามารถของตัวเองนะครับ เชื่อพี่หมีนะครับ มันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วครับ ถ้าเราสามารถทำกำไรได้ด้วยตัวเราเองนะครับผมอ่ะโอเค อันดับแรกครับเดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กราฟก่อนมาวิเคราะห์กราฟ ขออัปเดตแนวรับแนวต้านนิดนึงนะครับ ขออัปเดตแนวรับแนวต้านนิดนึงเนาะพี่หมีไม่ได้ขยับรับต้านเลยนะครับอ่าขอขยับรับต้านก่อนเนาะ นะครับ ขอเคลียร์แนวรับแนวต้านก่อนเส้นนี้พี่หมีไม่เอาแล้วนะครับ อ่า ขยับโซนบริเวณนี้มาครับ อ่า แนวต้านโซนบริเวณตรงนี้ขึ้นมานะครับ แนวรับครับ อันนี้เส้นสีแดง time frame เอช สี่ เนาะ ขอย้อนไปดู time frame เอช สี่ นิดนึงนะครับ time frame เอช สี่ อยู่โซนบริเวณตรงนี้ครับ อ่ะ เราเอา low เดิมของเขาก็ได้นะครับ จุดนี้เนาะนะครับ จุดนี้นะครับ โอเค อันนี้คือในส่วนของตัว time frame เอช สี่ นะครับ แนวรับแนวต้านนะครับ เส้นขาวตัวนี้เป็นรับย่อยนะครับ รับย่อยจากไหน จากตัวนี้ครับ จากมันเป็นรับย่อยของ time frame เอช หนึ่ง เนาะ จากการที่เขาเคยสร้าง swing low และ swing high ลงมาในการ test ก่อนหน้านะครับ อ่ะ อันดับแรกครับ เหมือนเดิม เรามาอ่าน time frame day ก่อนเลยนะครับ เส้น trend line เส้นนี้ลบทิ้งได้เลยนะครับ เหมือนที่พี่หมีบอกว่ามันไม่มีความแข็งแรงแล้วนะครับ เพราะกราฟมันสามารถทะลุผ่านได้แล้ว เราไม่ใช้แล้วนะครับ อ่า นะครับ เราไม่ใช้แล้วนะครับ หมดประโยชน์ละ เกลียดทิ้งครับ <laughs> หยอกหยอกหยอกนะครับ อ่ะ โอเคครับ อันดับแรกครับ เรามามองในส่วนของตัว time frame day นะครับ time frame day นะครับ time frame day แบบนี้ครับ จบแบบนี้สี่แท่งครับ เป็น พี เอ sell นะครับ เป็น พี เอ sell นะครับ แต่ถามว่าเป็น พี เอ sell แล้วกราฟมีโอกาสลงเลยไหมพี่หมี นะครับ มองตรงนี้ก่อนครับ จำวันที่ก่อนเฟดจะมาได้ไหมครับ อันนี้คือ demand zone time frame day นะครับ demand zone time frame day กรอบเท่าบ้านนะครับ กรอบใหญ่มาก อ่ะ โอเค พอเรารู้แล้วว่า demand zone time frame day กรอบมันใหญ่ เราไม่ เราไม่ต้องไปแคร์สื่อครับ เรารู้แค่ว่า เฮ้ย เขามีโซนบริเวณรับที่แข็งแรงอยู่นะครับ เขามีโซนบริเวณรับที่แข็งแรงอยู่ ดังนั้นเวลา sell ทุกครั้งเมื่อกราฟลงมาถึงแนวรับที่สำคัญให้เราเฝ้าระวังดูครับว่าเขาจะสามารถผ่านได้หรือเปล่านะครับ อ่า แต่ถ้าเรามามองกันจริงๆแล้วนะครับ ก็ยังคงกราฟยังคงเป็นในส่วนของตัวเทรนขา buy อยู่นะครับ อ่า พี่หมีพูดแบบไม่โกหกเลยนะครับ กราฟมีเทรนขา buy อยู่นะครับ แต่สิ่งที่เรา sell ลงมาเพราะเรา sell อะไรครับ เรา sell ในลักษณะของสิ่งที่เราว่ามันไม่ได้เป็นการพักตัวนะครับ หรือโอกาสที่กราฟนั้นจะเกิดการ sideway ขึ้นได้ ถามว่าพี่หมีถ้ามันจะหลุดลงมา มันจำเป็นจะต้องผ่านโซนบริเวณตรงไหนให้ได้ครับ ถ้าเราไล่ตามโครงสร้างราคานะครับ ในส่วนของตัว swing high swing low ที่เกิดขึ้น นับแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ไม่ใช่ที่พี่หมีนับไม่ใช่หรอก พี่หมีจะนับหา swing high swing low มันนะครับจะนับหา swing high swing low มันเนาะ ถ้าเขาจะหลุดครับ เขาต้องเบรกตรงนี้ลงมาให้ได้ครับ หลุดโซนตรงนี้ลงมาให้ได้ครับ เขาจะทำ low ที่ต่ำกว่า ถ้าเขาหลุดลงมาได้นะครับ ถ้าเขาหลุดลงมาได้ พอเขาหลุดลงมาได้เสร็จครับ โอกาสถ้าสมมติเขาหลุดตรงนี้ลงมาได้นะครับ เขามีโอกาสลงมาถึงโซนบริเวณตรงนี้ครับ ก่อนที่เขาจะกลับขึ้นไป test ใหม่อีกหนึ่งรอบนะครับ ก่อนที่จะกลับขึ้นไป retest ใหม่อีกหนึ่งรอบนะครับ เมื่อเช้าพี่หมีส่งออเดอร์ sell เข้าไปให้ดู และมีคำถามเข้าไปในกลุ่มว่าทำไมพี่หมีกล้า sell เดี๋ยวรอดูในเพจนะครับ เหตุผลมันคล้ายกันเลยครับ ว่าทำไมเราถึงมองในการที่เรากล้า sell และทำไมเรารอย้อนขึ้นมาตรงนั้นแล้วเราถึง sell ลงไปนะครับ อันนี้ครับถ้ามันจะหลุดครับในโครงสร้างของราคา time frame day คือโซนบริเวณตรงนี้ครับ หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด ครับ ซึ่งไกลไหมไกลนะ อ่ะพี่หมีบอกได้เลยครับไกลนะครับ เราต้องไปดูครับว่าเฮ้ยพอถ้ามันจะลงมาขนาดนี้ได้ ถ้าเราสังเกตนะครับ แท่งที่วิ่งแรงๆแบบนี้เห็นไหมครับ กระชากขึ้นกระชากลงแบบนี้ได้ในแท่งเดียวน่ะมันคือเป็นแท่งที่มีปัจจัยทางด้านเศรษฐกิจเข้ามาสนับสนุนนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูปัจจัยเศรษฐกิจกัน เราเห็นแล้วนะครับว่า Day เป็นในลักษณะของตัว พี เอ Sell นะครับ sell แบบปิ่มๆเลยนะเนี่ยนะครับ sell แบบปิ่มๆเลย และเป็น พี เอ Sell บน Demand Zone นะครับบน Demand Zone ถ้าเราอ่านในส่วนของตัว Time Frame Day นะครับโซนบริเวณตัวนี้เป็นจุดเข้า buy นะครับของ Day อีกหนึ่งรอบนะครับอ่ะถ้าเข้าตรงนี้ เอส แอล คือตรงนี้ถ้ามองในแง่ของ Demand แต่อันนี้มันคือ Time Frame Day นะครับไม่ไหวนะครับ ประมาณ ห้าหมื่น จุดเลยนะเนี่ยนะครับกรอบโซนบริเวณตรงนี้นะครับ ดังนั้นเราจะไปย่อยใน Time Frame ที่เล็กลงครับนะครับไปสู่ใน Time Frame ที่เล็กลงนะครับอ่ะมาดูในลักษณะของตัว Time Frame ที่เล็กลงครับ ลักษณะตัวนี้เนาะนะครับเซตเนี้ยคือ พี เอ Sell ครับ พี เอ Sell ถ้าเรามามองกรอบตรงนี้ครับโซนบริเวณตรงนี้คือ Demand Zone ของ Time Frame เอช สี่ นะครับกราฟยังไม่ได้หลุดลงมานะครับเขายังคงอยู่ในกรอบของตัว Demand Zone อยู่ นะครับยังคงอยู่ในกรอบของ Demand Zone เอช สี่ อยู่นะครับยังไม่ได้ไปไหนนะครับอ่ายังไม่สามารถเบรกได้เนาะอย่างที่หมีหมีบอกครับว่าเฮ้ยเราอย่าเพิ่งมองกลับตัวนะ มองว่ามันเป็นการลงมาทดสอบแนวรับก่อน เพราะถ้าเขาจะหลุดได้นะครับคือโซนบริเวณนี้โซนแรกของ Time Frame เอช สี่ ครับ สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง ครับ สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง เขาต้องสร้างในส่วนของตัว low ที่ต่ำกว่าลงมาให้ได้นะครับ ถ้าเขาเบรกลงมาได้ครับ ถ้าเขาเบรกลงมาได้นะครับ จุดที่เขาจะลงมาติดคืออาจจะเป็นโซนบริเวณตรงนี้ หรือโซนบริเวณตรงนี้ ถ้าติดนี้อาจจะขึ้นมา retest และกลับลงมาใหม่อีกหนึ่งรอบนะครับ อันนี้คือในแง่ของ time frame เอช สี่ ตอนนี้นะครับ time frame เอช สี่ ช่วงนี้นะครับ อยู่ในลักษณะของสิ่งที่เรียกว่าการ sideway นะครับ เป็นลักษณะของการ sideway อยู่นะครับ เป็นลักษณะของการ sideway อยู่ ยังไม่ได้ยืนยันแรง sell ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะนะครับ ยังไม่ได้ยืนยันแรง sell ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นลักษณะกรอบของการ sideway อยู่นะครับ time frame เอช สี่ และวันนี้ยิ่งเป็นวันศุกร์หรรษาด้วย เฝ้าระวังเอาไว้ให้ดีครับ เฝ้าระวังเอาไว้ให้ดีเนาะนะครับ อ่ะ คราวนี้เรามามอง time frame เอช หนึ่ง กันครับว่า time frame เอช หนึ่ง เป็นยังไงนะครับ เอช หนึ่ง นะครับ หลังจากที่จบเป็น พี เอ Sell Break ลงมาได้ ติดตรงนี้ครับ บริเวณ สองศูนย์ศูนย์เจ็ด ที่เป็นรับย่อยนะครับ และพี่บอกว่า บอกในรายกลุ่มว่าถ้าไม่ผ่านตรงนี้นะครับ จะเป็นในส่วนของตัวแนวรับที่เกิดขึ้นนะครับ เป็นแนวรับย่อยที่กราฟสร้างขึ้นมานะครับ ซึ่งกรอบโซนบริเวณตรงนี้นะครับ คือกรอบการ sideway ของ time frame เอช หนึ่ง ครับ การ sideway ของ เอช หนึ่ง เนาะนะครับ อ่ะอาจจะนับโซนบริเวณย่อยตรงนี้ด้วยก็ได้นะครับ ดังนั้นเรารอครับ กราฟมีโอกาสขึ้นไปทดสอบแนวต้านหรือมีโอกาสขึ้นไปพักตัวไหม มีโอกาสขึ้นไปพักตัวครับ ตอนนี้ day นะครับ ถ้าเรามองจาก day เนาะ day ลงมาทดสอบรับก่อนนะครับ เขาไม่ได้กลับขึ้นไปทดสอบต้านนะ เขากลับลงมาทดสอบรับก่อนนะครับ และเขาก็จะเด้งกลับขึ้นไปทดสอบต้าน การที่เราจะมองว่าเขาจะเด้งกลับขึ้นไปทดสอบต้านนั้น เขาต้องยืนเหนืออะไรให้ได้ และเราจะเล่นได้หน้าไหน เดี๋ยวเรามาดูเงื่อนไขครับ ในส่วนของการวางแผนการเทรดนะครับ อันดับแรกครับเหมือนเดิมนะครับ หา demand supply zone เขาก่อน นะครับ หา demand supply zone กรอบของเขาก่อนนะครับ กรอบของเขาก่อนว่าเฮ้ยสิ่งที่เราจะเล่นเนี่ยเราจะเล่นในทิศทางหน้าไหนนะครับอ่ะมองโซนบริเวณตรงนี้ครับ พี่หมีใช้ Shadow Cap แทนนะนะครับ ซึ่งถ้าตีในเนี้ยเราก็จะเทรดกันอยู่ในนี้แหละครับ ได้สองโซนนะครับ จะมองในโซนนี้หรือโซนล่างก็ได้นะครับ คราวนี้มาดูมาดูโซนบริเวณตรงนี้ที่เกิดขึ้นครับ แผนการเทรดวันนี้ครับ ถ้าเขาเกิดเป็น พี เอ buy ได้นะครับ เรามองดูครับจุดที่เขามีโอกาสขึ้นไปทดสอบแนวต้านนะครับ คือโซนบริเวณตรงนี้นะครับ คือโซนบริเวณตรงนี้เนาะนะครับ และเรารออะไรครับ รอในส่วนของตัว พี เอ sell ลงมาครับ รอในส่วนของตัว พี เอ sell ลงมานะครับ ที พี แรกที่มองครับ ที พี สองที่มอง ที พี สามที่มอง ส่วนบริเวณนี้ครับ เดี๋ยวพี่หมี mark จุดให้นะครับ สอง สาม นะครับ สองหรือสาม ถ้าสองไม่ผ่านอาจเด้งกลับขึ้นไปทดสอบ ก่อนที่จะกลับลงมาอีกหนึ่งรอบนะครับ ในกรณีที่เขาเกิด พี เอ sell บริเวณนี้เหมือนกันนะครับ กราฟมีโอกาสเด้งกลับขึ้นไปทดสอบและค่อยกลับลงมานะครับ แต่ถ้าเขายืนเหนือขึ้นไปได้ล่ะครับ ถ้ายืนเหนือโซนบริเวณตรงนี้ได้นะครับ เส้นเหลืองตรงนี้ได้เนาะ ถ้ายืนเหนือได้นะครับ ถ้ายืนเหนือเส้นเหลืองบริเวณตรงนี้ได้นะครับ เรามองจุด ที พี ที่ high นี้ก่อนครับ high นี้ก่อนนะครับ และรอเขากลับตัวลงมาตรงนี้นะครับ ถามว่าโอกาสกราฟกราฟทะลุมีไหม ถ้าไปที่เศรษฐกิจโอกาสเหนื่อยครับ แต่ถ้าในแง่ของข่าวนอกตารางมีนะครับ มีในแง่ข่าว ในแง่ข่าวนอกตารางมีเนาะนะครับ เดี๋ยวคราวนี้เรามามองกันครับว่าแผนการเทรดวันนี้ถ้ามันเป็นลักษณะแบบนี้แล้ว มันจะมีปัจจัยอะไรมาสนับสนุนในช่วงเวลาไหนนะครับ เรามองขาขึ้นมานะครับ ถ้าเขาขึ้นมาโซนบริเวณนี้นะครับ โซนบริเวณนี้นะครับ สองโซนนี้คือลักษณะของการพักตัวขา sell นะครับ และกราฟรอ พี เอ sell แถวนี้เขาจะลงต่อ แต่ถ้าเขายืนเหนือได้นะครับ มองครับจุดที่เขาจะขึ้นมา test คือโซนบริเวณพวกนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ศุกร์หรรษากราฟมีโอกาสทดสอบรับและทดสอบต้านนะครับ เดี๋ยวพี่หมีมาอันนี้โซนให้อีกหนึ่งโซนที่จะเป็นจุดเฝ้าระวังนะครับ เดี๋ยวพี่หมีแคปให้นะครับ แคปให้ในไลน์ห้องเรียนปั๊บนะครับ วันนี้ YouTube กับห้องเรียนใช้วิดีโอเดียวกันเนาะนะครับ เดี๋ยวพี่หมีต้องมีออกไปประชุมข้างนอกนะครับ เลยขอรวบวิดีโอร่วมกันเอาไว้ก่อนนะครับ มาโอเค คราวนี้ครับเรามามองในแง่ของปฏิทินเศรษฐกิจกัน วันนี้ว่ามีอะไรสำคัญบ้าง เดี๋ยวพี่หมีจะเล่าข่าวเมื่อวานให้ฟังด้วยนะครับ อ่ะโอเคปฏิทินเศรษฐกิจที่สำคัญครับวันนี้ มาอีกแล้วเหรอ <laughs> โอเค ดูแป๊บหนึ่งนะครับ โอ้โห ทำไมรัวๆเลยอ่ะอ่า โอเคบัญชีเศรษฐกิจที่สำคัญวันนี้ครับ บ่ายโมง นะครับ จี ดี พี อังกฤษ นะครับ แล้วก็ เอฟ โอ เอ็ม ซี อันนี้ระวังนิดนึงนะครับ เมื่อวานออกมาพูดก็มีปัจจัยแต่แต่โบแมนเนี่ยพี่หมีไม่มั่นใจนะครับจำไม่ได้ว่าเขาเป็นไออันนั้นหรือเปล่า เขาเป็นอะไรนะ เขาเป็นคณะกรรมการของเฟดด้วยหรือเปล่านะครับ คือเขามีผู้ว่าการ พี่หมีจำไม่ได้ว่ากี่เมืองเนาะนะครับ แต่เขามีในส่วนของคนที่มีอำนาจโหวตนะครับ อยู่ที่ประมาณสิบหรือสิบเอ็ดคนนี่แหละ พี่หมีจำไม่ผิดน่าจะสิบเอ็ด สิบคนและนับลุงด้วยนะครับ เป็นสิบเอ็ดคนเนาะอันนี้พี่หมีไม่แน่ใจนะครับ คนพวกนี้จะเป็นคนโหวตเกี่ยวกับพวกอัตราการขึ้นดอกเบี้ยที่เกิดขึ้นนะครับอ่ะคราวนี้เรามามองครับปฏิเศรษฐกิจวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ แต่มันมีสิ่งนอกตารางอยู่สิ่งหนึ่งครับ วันนี้นะครับลุงเจอโรมพาวเวลนะครับเอ้ยไม่ใช่ลุงเจอโรมโทษทีไบเดนครับ มีนัด นะครับสว คุย เพดานนี่ นะครับ อันเนี้ย นอกตาราง นะครับ นอกตารางเนาะไบเดนมีนัดสวคุยเพดานนี่นะครับ วันนี้นะครับมีผลนะครับอ่าอาจจะไม่ได้เยอะมาก เพราะถามว่ามันยังไม่ใกล้ มันยังไม่ใกล้อะไรนะ มันยังไม่ใกล้จุด final ของเขานะครับ มันยังไม่ได้ใกล้จุด final ของเขาเพราะอะไร final เขาประมาณต้นเดือนหน้านะครับ มันยังพอมีเวลาอยู่นะครับ มันอาจจะยังไม่ได้กระทบความรุนแรงมาก แต่สิ่งที่มันจะกระทบคืออะไรครับ ถ้าในแง่ของการที่มันไม่สามารถตกลงกันได้การมีการเวียนทดสอบเราทดสอบต้าน แต่ถ้าคุยแล้วตกลงกันได้ ดอลลาร์กลับมีความเชื่อมั่นครับ อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ คราวนี้เรามามองครับในส่วนของตัว เอส พี ดี อาร์ เมื่อเมื่อวานมีการขายนะครับ ขายออก หนึ่งจุดหนึ่งห้า ตันเนาะนะครับ ขายออกไป หนึ่งจุดหนึ่งห้า ตันนะครับ และ ในส่วนของตัว ตัว เอส พี ดี อาร์ ขายออกไป หนึ่งจุดหนึ่งห้า ตันนะครับ และก็มีในส่วนของตัว ซี เอ็น บี ซี นะครับ ที่เขาออกมาพูดเมื่อวานนะครับ ก็ตามสไตล์ครับ ข่าวเดิมๆนะครับ ทองคำปรับตัวลงนะครับ เนื่องจากการแข็งค่าของดอลลาร์นะครับ ซึ่งถามว่าสิ่งที่มันทำให้เกิดความแข็งค่าของดอลลาร์มันเกิดจากอะไร มันเกิดจากตัวเลขในส่วนของดัชนีภาคการผลิตเมื่อวานครับ พี พี ไอ นะครับ บวก ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นั่นแสดงว่า อัตราเงินเฟ้อในภาคการผลิตนั้นยังสูงอยู่นะครับ ยังสูงอยู่นะครับ ยังสูงอยู่เนาะนะครับ ก็เลยทำให้ เขาคาดการณ์ว่า เฮ้ย เนี่ยยังมีโอกาสที่จะขึ้นดอกเบี้ยนะ นะครับ มีโอกาสที่จะขึ้นดอกเบี้ยนะ อันเนี้ยคือสิ่งที่เขาบอกครับ ว่ามันมีโอกาสนะครับ แต่เขาก็ยังบอกว่าเฮ้ยเนี่ย ตอนที่มันดีดตัวขึ้นมา มันดีดตัวจากตัวเลขของรัฐสวัสดิการการว่างงานที่เพิ่มมากขึ้น นะครับ แต่พอสุดท้ายครับ มาเจอสิ่งนี้ครับที่เกิด นะครับ อ่า มาเจอสิ่งนี้ครับ อ่า มินาโปลิสนะครับ ในส่วนของ นะครับ ในส่วนของ ผู้ว่าการเฟดนะครับนิวนะครับในนิวเนาะนะครับในนิวผู้ว่าการเฟดนะครับอินาโปลิสนะครับเขาบอกว่าเฮ้ย มันยังอ่า มันยัง จำเป็นที่จะต้องยืดระยะเวลาในการเพิ่ม ในการเพิ่มสิ่งที่เราเรียกว่าการขึ้นดอกเบี้ย นะครับ มันยังเร็วไปที่จะลดลง เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าในส่วนของตัวเนี้ยนะครับ เขามองในส่วนของตัวเลขสวัสดิการการว่างงานตัวเลขของรัฐสวัสดิการการว่างงานนะครับ คนตกงานเยอะจริงอยู่นะครับ แต่ตัวเลขเงินเฟ้อภาคการผลิตก็ยังเยอะขึ้น อย่างที่บอกครับว่าตัว ซี พี ไอ มันลงมาทีเดียว มันต้องมาหาตัวประกอบว่าเฮ้ยถ้า ซี พี ไอ ลงภาคการผลิตลง มันก็จะเป็นแรงหนุนนะครับ แต่พอสุดท้ายเป็นไงครับ มันออกมาสวนทางกัน มันก็เลยมองว่าเฮ้ยมันยังมีโอกาสนะนะครับ มันยังมีโอกาส แต่ เจ วาย Corp เขาก็ยังออกมาพูดอยู่นะครับ เมื่อวานนะครับ อ่า เขาก็บอกว่า อ่า ในส่วนของตัวทองคำอ่ะ ยังคงมีโอกาสอยู่นะนะครับ มีโอกาสอะไร มีโอกาสที่จะเป็นในกลุ่ม Safe Haven ในกรณีที่เกิด สภาวะที่มีความไม่ไว้วางใจเกี่ยวกับธนาคาร นะครับ เกี่ยวกับธนาคารเนาะ เมื่อวานที่เขาคุยกันนะครับ ก็ยังมีปัญหาในส่วนของตัวธนาคารอยู่นะครับ เขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยเนี่ยมันยังมีโอกาสที่ PacWest เนี่ยจะเกิดการล้มนะครับ อันนี้คือเขาก็ยังมองในส่วนของตัวนี้เนาะ เจ วาย Corp ผู้จัดการของ Kisco นะครับ อันนี้ก็คือเป็นภาพรวมมุมมองนะครับ ซึ่งถ้าเรามองจากสังเกตในส่วนของกราฟที่เกิดขึ้นนะครับ กราฟติด demand นะครับ มีโอกาสขึ้นไปทดสอบต้าน รอ พี เอ เซลกลับลงมาใหม่ดูว่ามันจะผ่านได้ไหมเนี่ยนะครับ สิ่งที่ปัจจัยพวกนี้มันจะเป็นตัวสนับสนุน มันก็ฟ้องออกมาบ่งบอกว่าเฮ้ยเนี่ย ตัวกราฟเองทางด้านเทคนิคเองก็บอกว่ามันติดนะ มันมีโอกาสกลับขึ้นไปทดสอบ เห็นไหมครับ เขาก็พูด อ่า นะครับ กลุ่มทุกคนมองมองข่าวเดียวกัน แต่อยู่ที่นักตีความจะตียังไง แต่สิ่งที่มันไม่โกหกเราครับ คือราคาที่มาสะท้อนออกมาจากหน้ากราฟนะครับ พี่หมีจะบอกนักเรียนแซงหกเสมอว่า เฮ้ย เราให้ความสำคัญกับตัวเทคนิคมากกว่านะ เราใช้แรงของข่าวและปัจจัยต่างๆ เป็นการสนับสนุนนะครับผม โอเคนะครับสำหรับบทวิเคราะห์กราฟวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะ ขอให้ทุกคนโชคดี ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคน สวัสดีครับ